ผมเป็นลูกสงขลาครับผมไม่กลัวใคร นะครับ ถ้าของหลวงผมต้องยึดกลับเป็นของหลวง ถ้าเป็นของประชาชนผมต้องให้กับประชาชน อันไม่ต้องกังวลนะครับผมตรงไปตรงมาครับผมหนึ่งรับผิดชอบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม อืม
นะครับทั่วประเทศ
ครับ
นะครับเพราะว่าผมมาจากนายกอบจ
อืม
ผมย่อมรู้ถึงการบริหารงานของท้องถิ่นดีแล้วผมก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องการกระจายอำนาจ เพราะผมยึดหลักสามข้อครับหนึ่งไม่มีใครรู้ปัญหาของท้องถิ่นดีไปกว่าคนในท้องถิ่น ไม่มีใครรู้วิธีการแก้ปัญหาให้ท้องถิ่นดีกว่าผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากประชาชนในท้องถิ่น สามผู้บริหารท้องถิ่นต้องเอาใจประชาชนในท้องถิ่นนั้น ไม่เหมือนข้าราชการส่วนภูมิภาคต้องเอาใจอธิบดีปลัดกระทรวงเขาไม่สนใจประชาชนเพราะ นี่คือส่วนที่ผมดูแลท้องถิ่น ส่วนที่สองผมดูแลเรื่องกรมที่ดิน
อืม
นะครับ ก็หลายคน วิพากษ์วิจารณ์เรื่อง เอ๊ะคุณมาอยู่กรมที่ดินแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์กันที่ดินนี่ของคนนี้ ผมยึดหลักสามข้อครับ
อืม
หนึ่งที่ดินของประเทศไทยต้องเป็นของคนไทยเท่านั้นทุกตารางนิ้ว สองที่ดินของหลวง ต้องเป็นของหลวงทุกตารางนิ้ว
อืม
ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่มาจากไหน มาเอาที่ดินหลวงเป็นของตัวเองไม่ได้ ข้อที่สามที่ดินที่ควรให้กับประชาชนต้องให้ประชาชนทุกตารางนิ้วเช่นเดียวกัน
ครับ
อย่างของกระโดงอ่ะท่าน ท่านดูแลที่ดินอ่ะจะเดินหน้ายังไงต่อในเรื่องนี้เพราะว่ายังคาราคาซังอยู่
ก็ยึดหลักข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริง
อืม อืม
นะครับ ถ้าเป็นของหลวงต้องเป็นของหลวงครับ
มันมีอะไรซับซ้อนไหม
ผมไม่ได้มองไปที่ตัวบุคคลก็จริงๆผมผมมองตั้งแต่ผมยังเป็นสสธรรมดานะครับว่า สิ่งที่เป็นของหลวงใครก็เอาไปไม่ได้ คุณจะใช้ช่องว่างกฎหมายยังไงก็แล้วแต่ไม่ได้ เพราะกฎหมายมันต้องใช้คู่กับจริยธรรม ถ้าไม่เอาจริยธรรมมาจับ ไอ้พวกที่หาช่องว่างตามกฎหมายเอาผลประโยชน์ แต่ถ้าว่าผมเนี่ยผมผมเป็นลูกสงขลาครับผมไม่กลัวใคร